สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แต่งภาพซุยๆตอนที่ 3 นะครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ ก็คิดถึงครับผมฮะ วันนี้คนพูดไม่เก่งคนนี้ขอสอนเพื่อนๆแต่งภาพอะไรกันนิดนึงดีกว่านะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม จะสอนเพื่อนๆแต่งภาพนี้นะครับผมฮะ เรียกง่ายๆก็คือ คาถาแยกร่าง อะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับผมฮะ วิธีการทำก็เข้าใจไม่ยากนะครับผม ทั้งการเซตกล้องแล้วก็การถ่ายนะครับผม แต่ว่าส่วนที่ยากก็คืออาจจะเป็นการเราจะทำยังไงอะสิ่งที่ผมเจอนะ เราจะทำยังไงให้มันสวยมากกว่านะครับผมสำหรับใบนี้ก็สำหรับผมก็คือมันยังไม่สวยเลยครับผม แต่ว่าน่าจะเป็นแบบฝึกหัดที่เพื่อนๆลองพอทำได้บ้างนะครับผมฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า โอเค วิธีการเซตกล้องนะครับผมฮะ ก็ เราก็ต้องมีกล้องเนาะ เวลาถ่ายรูป <laughs> กล้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับผม และสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือขาตั้งนะครับผม หรือเราอาจจะใช้เพื่อนถ่ายก็ได้นะครับผมฮะ คือวิธีการถ่ายอย่างเงี้ยเราพยายามควบคุมเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมให้มันนิ่งที่สุดนะครับผมฮะ นี่ครับผมฮะ เนี่ยดูสองภาพนี้ที่ถ่ายครับผมฮะ นี่ขนาดเราพยายามควบคุมแล้วนะครับผม แสงเงาบางอย่าง อย่างเช่นใบไม้ครับผม เพราะแสงมันลอดใบไม้มา อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมฮะ ไม่ใช่ ผิดภาพเนี่ยครับผมฮะ ดูตรงโคนต้นไม้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะ ต้นไม้ตรงนี้ นะฮะ เนี่ยผมฮะ มันยังไม่นิ่งเลยครับผมฮะ แต่ว่าเราพยายามให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมฮะ เวลาเซตกล้องก็ เราพยายาม ให้ทุกอย่างเป็นแมนนวลหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น shutter speed รูรับแสง ISO แล้วก็การโฟกัสนะครับผมฮะ ก็ควบคุมให้นิ่งที่สุดนั่นแหละ เท่าที่จะทำได้ สิ่งที่ขยับก็จะมีแต่คนนะครับผมฮะ ส่วนจะทำท่าไหนเพื่อนๆก็ลองหากระดาษมาวาดรูปก็ได้นะครับผมฮะ ว่าอยากได้แบบไหน พอเวลาคิด พอเวลา <laughs> สมมติถ้าเป็นผมเองผมถ่ายนะ ก็คือตั้งเวลาไว้ แล้วก็เดินไปถ่าย ซึ่งบางทีมัน ไม่ทันครับผมฮะ หรือถ้าวิ่งไปทัน มันก็ไม่รู้จะทำท่าอะไรดีครับผม นี่คือเราไม่ได้คิดไปก่อน แต่ว่าถ้าเราลองร่างไปก่อนนะผมว่าเวลาไปถ่ายมันก็จะราบรื่นแล้วก็ตรงคอนเซปต์ มากขึ้นนะครับผมฮะ ก็ มีแค่นี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไรละ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมฮะ ก็เปิดภาพทั้งหมดใน Photoshop เลยนะครับผมฮะ ก็ เราตอนนี้เราเปลี่ยนมาอัดเป็นระบบ 4K นะครับผมฮะ ก็ถ้าดู YouTube ก็ลองเปิดดูในความละเอียด 4K นะครับผมฮะ จะเห็นภาพ ชัดแจ๋วเลยครับผมฮะ เสียงเพลงวันนี้อาจจะ ไม่เข้ากับหน้าตา ไม่เข้ากับเสียงคนพูดเท่าไหร่นะครับผม อาจจะไม่เข้ากับหน้าตาด้วย ก็ถือว่ามาเปิดฟังกันชิวๆแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมฮะ ก็ชิวๆไปครับ เปิดทีละใบนะครับผม เปิดหลายใบทีเดียวก็ได้นะครับผม แต่มันจะไม่ชิวฮะ เราเปิดทีละใบแล้วกัน อายะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะผมฮะก่อนอื่นเราก็ต้องเลือก ภาพหลักกันก่อนนะครับผมว่าจะเอาภาพไหนเป็นฐานของมันอย่างเช่นผมเอาภาพนี้แล้วกัน ภาพคนนี้แล้วกันภาพฐานก็คือ ภาพนี้เป็นภาพฐานภาพล่างสุดเราจะเอาภาพอื่นๆมาจากด้านบนมาซ้อนกันลงนะครับผมฮะสำหรับการทำงาน เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยสำหรับการทำอันนี้ก็คือการใช้ Layer Mask นะครับผมฮะ อธิบายก่อนก็คือ Layer ก็แปลว่าชั้นใช่ไหมก็คือเหมือนเราภาพมาซ้อนๆกันนี่แหละเรามี5ภาพเรามาซ้อนกันเลยครับผมฮะแล้ว Layer Mask นี่จะเป็นตัวกำหนดว่าภาพไหน ผ่านได้ส่วนไหนผ่านไม่ได้ <laughs> เอาละส่วนไหนผ่านได้ส่วนไหนผ่านไม่ได้นะครับผมฮะเราจะกำหนดเป็นสีดำผ่านไม่ได้สีขาวคือผ่านได้นะครับผม งงใช่ไหม คนอธิบายก็งงเหมือนกันนะผมฮะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> โอเคนะครับผมฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เป็นการงงเพราะวันนี้ผมจะสอน4ครั้งด้วยกันนะผมฮะถ้าสอน4ครั้งแล้วยังงงอยู่นี่ก็ นะ โอเค คลิกครับผมฮะเรา move กันครับผมเราก็ดึงครับดึงภาพมาวางเฉยๆนะครับผมฮะแล้วเราก็ล็อกไว้ครับผมฮะเนี่ย Photoshop จะล็อกเองเวลาเราดึงไปถึงขอบแล้วมันจะ ปึ๊กล็อกครับผม ภาพเราตรงกันแล้วครับผมฮะก็นี่นะครับผมฮะ Layer Mask อยู่ตรงนี้นะครับผมปึ๊บ สังเกตว่าภาพที่มันมานะครับมันจะซ้อนทับภาพเราหมดเลยครับที่เราต้องการที่คนตรงเนี้ยคนตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำการ fill Layer Mask ให้เป็นสีดำครับผมฮะให้แสงมันผ่านไม่ได้ ก่อน Edit แล้วก็ Fill นะครับผม Content เป็น Black นะครับผม Mode Normal Opacity 100 เปิดครับผมดำครับผมฮะ ทีนี้เราจะเห็นว่าภาพไอเนี้ยเหมือนมันหายไปเลยภาพที่เราเพิ่งดึงมาซ้อนเนี่ยหายไปเลยครับผมฮะก็วิธีของเราก็คือ เวทมนต์มาอยู่ตรงนี้ครับผมฮะแปรงออกมาเลยครับผม ครับผมเอาแปรงออกมานะครับเป็นหัวนุ่มแล้วกัน หัวนุ่มคือตัวนี้นะครับผมฮะ opacity 100 flow 100 นะครับผมแล้วเลือกหัวแปรงเป็นสีขาวครับผมฮะแล้วเลือกตัวนี้เป็น layer mask นะครับผมฮะแล้วเราก็เริ่มเพ้นกันได้เลยครับผม โอเค นี่ครับผมฮะ เวทมนต์บังเกิดแล้วครับผมอาจจะต้องคิดว่าใช้ เครื่องมือเนี่ยภาพนี้อาจจะคุณคิดอาจจะมองครั้งแรกถ้าคนไม่รู้เลยนะอาจจะคิดว่ามันต้องใช้เครื่องมืออะไรวะอาจจะไม่เป็นแต่ว่าความจริงง่ายมากเลยครับผมเป็นแค่เครื่องมือพื้นฐานเท่านั้นนะครับผมฮะก็คือนี่ เรียกง่ายๆว่าถ้าดูคลิปเนี่ยก็จะได้ความรู้กับ Layer Mask แล้วก็พื้นฐานการตัดต่อเล็กๆน้อยๆเลยครับผมฮะก็นี้ครับผมเวลาเราเพ้นเราจะเริ่มเห็นว่า Layer Mask เป็นสีขาวนะครับผมฮะแล้วก็ซูมหน่อยแล้วกันตรงนี้ขอบมันค่อนข้างใกล้กันนะครับผมฮะ ระบายไปนะโอเค ครับผมฮะเราพยายามเอาเงามาด้วยนะครับผมฮะ เงานะครับผม โอเค นี่ครับผมฮะ นี่ครับผม เงาจาก รองเท้า โอเค ประมาณนี้ครับผมฮะ ถ้าใครละเอียดละเอียดหน่อยก็เราก็อาจจะลดความไอ้นี่ครับผม ความไอ้นี่ opacity ของแปรงเนี่ยครับผมฮะเขาเรียกว่า นั่นแหละ เราก็ค่อยระบายไปครับผมฮะ จะประมาณนี้ละกัน แต่ว่าอันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจถึงเบสิกกันก่อนละกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมฮะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับ คนแรกนะครับผม เราก็แค่นี้ครับผม ง่ายๆครับผมฮะ อย่างที่อธิบายไป ไม่มีอะไรยาก ปิดไปเลยครับผมฮะ จะได้รู้ว่าภาพนี้ทำแล้ว เดี๋ยวหลง มากด move to เหมือนเดิมครับผมฮะ ดึงภาพมา ออดอน ครับผมฮะ แค่นี้ครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผมฮะ กด layer mask ตรงนี้ ถมดำเข้าไป ครับผม fill black เข้าไปนะครับผมฮะ แล้วก็ใช้แปรงครับผมฮะ ระบาย นี่ครับผม แค่นี้ฮะ โอเค แค่นี้แหละครับผม เรียบร้อยฮะ ปิดไป เสร็จแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหม พื้นฐานมากๆครับ แค่นี้ครับผมฮะ แต่บางทีเราอาจจะนึกไม่ออกว่าทำยังไง โอเค เราวางทับครับผมฮะ ก็ดึง layer mask มา เราสามารถใช้คีย์ลัดได้นะครับผม เราปรับแปรงด้านบนให้เป็นสีดำนะฮะ สีต้องเป็นสีดำกันนะ แล้วเรากด alternate backspace ปาบ เรียบร้อยครับผมฮะ แล้วก็ดึงแปรงมาครับผมฮะ หัวแปรงเป็นสีขาวเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ค่อนข้างชิดนิดหนึ่งอาจจะต้องซูมนิดหนึ่งนะฮะ ค่อยๆระบายไป ใจเย็นๆครับผม ตรงนี้ค่อนข้างชิดกันนิดนึง ระบายใจเย็นๆนะผมมาฟังเพลงไปใจเย็นๆ โอเค ส่วนถ้าบางทีเวลาเราถ่ายภาพมาแล้วมันมีส่วนที่ซ้อนทับกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็อาจจะต้องใช้ความใจเย็นหน่อยครับผมฮะ แต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่แน่นอน นะครับ เอาเงามาด้วยครับผม เงาเท้าออกมา เงายาวปืดเลย มันเงาขาจริงเหรอวะ ทำไมมันยาวขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> เอาแค่นี้ก็พอ อันนั้นมันเงามันน้อย ประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวอันนั้นมันยาวกว่า ไอ้เงาอันนี้มันหนากว่า เราก็ลองลดความละเอียดแปรงหน่อยนะครับผม สัก 60 ให้มันหนาแล้วเท่ากัน ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ สักประมาณ อะไรกัน นี่อะไรกันนะ ประมาณ 25 แล้วกัน โอเค ให้เงามันอ่อนๆลงหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับผม พอๆกันละ อันนี้มันเบสิกก่อนนะ แต่ว่าถ้าทำจริงๆต้องละเอียดกว่านี้นะครับผมนะ อันนี้ไม่แนะนำเลยมันดู นี่ไงชอบกลขัดกันไงชอบกลนะผมฮะก็ move to เหมือนเดิมนะครับผมฮะ เอ๊ะง่ายๆครับผมฮะวางลงปุ๊บโอเค layer mask นะครับผมฮะถมดำเข้าไป ปุ๊บ alternate backspace ครับผม แล้วก็ ระบายครับผมฮะ แค่นี้เลยครับผมอ๋อ ปรับเป็น101ด้วยเมื่อกี้เราทำให้เงามันไอ้นี่ลงเฉย โอเค สมมติถ้าเราลดความบางของแปรงนะครับผมเวลาระบายมันก็จะเนี่ยผมจะได้น้อยลงครับผมฮะพอการทำแบบว่าขอบมันละเอียดหน่อยครับผมฮะ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้างานเราหยาบหน่อยก็ 100% เลยครับผม สบายใจ เนี่ยเปลี่ยนควายด้วยควายตัวใหม่มา ควายตัวเก่าหายไปแล้ว เปลี่ยนควายได้ด้วยอลังเลยนะ โอเค ครับผมฮะ โอเคเอาเงามาด้วยนะครับผม โอเค แค่นี้แหละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมฮะก็ เซฟ แค่นี้แหละ เรียบร้อยครับผมฮะเห็นไหมครับว่าไม่ยากครับผมฮะก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะทีนี้เราเซฟไปแล้วเราก็จะไปแต่งสีอะไรก็ได้หมดเลยครับผมก็ขอจบคลิป คาถาแยกเงาพันล่างหรือคาถาแยกล่างไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมลองไปฝึกทำกันดูนะครับผมถ้ามีคำถามก็ลองสอบถามมาใน Facebook ได้นะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแต่ถ้าว่างจะ พยายามตอบให้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะสาวๆนะฮะ ทักมาเยอะนะครับผม จุ๊บๆ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับผม ตอนนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วฮะ